นี่เป็นของชาโค
นี่ สองตัว
ชาโคก็ไม่มีโอกาสได้ใส่แม้กระทั่งตอนตาย ชาโคก็ไม่มีโอกาสได้ใส่แม้กระทั่งตอนตาย
จริงๆชาโคเป็นหมาที่เกิดมาแล้วน่าสงสารมาก มากแบบมากจริงๆนะทุกคน
กันหานี่มา
นี่กลับมาถึงก็มาพูดเรื่องชาโคนะ
เออตั้งใจแบบซื้อขนมมาให้ด้วยไง แต่น้องตายแล้วนะคะทุกคนสาเหตุจากการตายนะคะไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรจริงๆอ่ะมันน้ำลายฟูมปากเราก็สันนิษฐานว่ามันอาจจะโดนยายาเบื่อใช่ปะ
นี่
อืมแต่ชาโคอ่ะนิสัยมันจริงๆอ่ะมันจะไม่ออกนอกบ้าน
อืม
แม่คิดว่าน่าจะเกิดจากการกินกระดูกนะคะทุกคน
กระดูกไก่กระดูกดำกระดูกมันแข็งมันเป็น
อ่า ไก่กระดูกดำมันแข็งมากๆแล้วมันแทงไส้ไงน้องมันก็เลยแบบตายนะคะแล้วก็เราดูกล้องวงจรปิดที่บ้านนะคะการแจ้งเตือนของกล้องวงจรอ่ะมันประมาณตีสามตีสี่
อืม
คิวมันได้ยินน่ะมันได้ยินเสียงชาโคร้อง
ชาโคร้องแล้วก็เวกัสก็แบบมาถีบประตูมาแบบเห่าแล้วอ่ะแต่ทุกคนก็คือนอนนะเข้าใจว่าเออหมามันเล่นกันเป็นปกติไงก็ไม่ได้คิดว่าชาโคมันจะตายอะค่ะแล้วก่อนหน้านั้นแม่บอกว่าตอนเที่ยงเที่ยงเงี้ยพอมันกินเสร็จมันก็ยังไปเล่นดินเล่นตามภาษาของมันนะคะ
อืม อืม คือชาโคมันเป็นหมาขี้เล่นอยู่แล้วไง
ใช่ทุกคนในบ้านก็คือจะได้แผลไม่ใช่แผลมันกัดนะแผลน้องแบบข่วนอะไรแบบเนี้ยเห็นปะ
อืม
เนี่ยมันข่วนไงชาโคเป็นหมาจรจัดที่มีบุญแล้วก็หมดเวรหมดกรรมน้องไปเป็นเทวดาหมา เรารักชาโคเหมือนแบบครอบครัวจริงๆอ่ะมันก็เลยเสียใจมากๆเฟลมากๆอย่างเงี้ย เนี่ยเวกัสเวกัสมันก็รู้อ่ะเหมือน feel หมามันคุยกันรู้เรื่องอ่ะเออมันเจ็บอย่างเงี้ยแล้วเวกัสก็พยายาม พยายามเรียกให้ทุกคนตื่นในบ้านอ่ะแต่ทุกคนก็แบบคิดว่ามันเล่นไงเราก็ไม่ได้รู้ภาษาหมาเนาะ
อืม ใช่
แล้วก็ไม่เคยซื้อเสื้อไว้ให้ชาโคกับเวกัสใส่ด้วยกันก็ไม่ได้ใส่เดี๋ยวให้ดู
ตอนนี้ก็คือร้องไห้กันทั้งบ้านนะ จริงๆพี่ชายก็ร้องไห้แหละ เนาะ
นี่
เวกัสก็อยู่ในเหตุการณ์ใช่ไหมแม่
แม่ก็ไม่รู้ตอนแม่ดู ดูข่าวเห็นเวกัสมันวิ่งไปวิ่งมาแม่ก็ด่าก็เอ็ดมันไม่ให้ร้องไม่ให้ร้อง แม่ไม่รู้ว่าชาโคมันเป็นอะไร
ไปลำพูนรอบนี้ก็คือแบบตั้งใจไปเอาแบบชุดนอนลายวัวกลับมาด้วยไง เอามาถ่ายด้วยกันอย่างเงี้ยกับหมาสองตัว
อันนี้สั่งให้ชาโคกับเวกัสจริงๆสั่งมาเป็นเดือนแล้วแหละแต่ว่าเอาไปลงที่บ้านลำพูนไง
อันนี้ ใช่ มันไม่มีโอกาสได้ใส่ทุกคนทุกครั้งเลยนะ นี่เป็นของชาโค
นี่สองตัว
ชาโคก็ไม่มีโอกาสได้ใส่แม้กระทั่งตอนตายชาโคก็ไม่มีโอกาสได้ใส่แม้กระทั่งตอนตาย
ทำไหม ทำไหม ทำไหม
เขายังตายแบบโดดเดี่ยวทุกคน
โอ้ ยังเก็บไว้อย่างนี้เนี่ย
ไหนนี่จ้ะ ไหนนี่มามาถามพี่ความรู้สึกพี่ชายหน่อยเพราะพี่ชายเป็นคนที่เก็บชาโคมาเลี้ยงตั้งแต่แรกนะคะ
ใช่ ตอนเด็กๆเราเราไปนั่งดูรูปชาโคก็คือแบบขนมันยังยังเป็นสีแบบเทาๆมอมแมมมอมแมมอะแล้วตอนนี้เราเลี้ยงดูเขาดีมากทุกคนจนสีของเขาเงาขนของเขาเงาสุขภาพดีมาก เราเลี้ยงชาโคดีมาก เรามั่นใจ อยากกินอะไรก็ได้กิน ให้กินทุกอย่าง ไปเที่ยวไปน่านเราก็พาไปด้วย เราตั้งใจแบบเออเลี้ยงสองตัวเนี้ยให้เท่าเทียมกัน แต่เวกัสเขาเขาแค่แบบเป็นหมาที่บอบบางกว่า เขาแค่อยู่ในบ้าน ชาโคก็แบบเลี้ยงให้เป็นหมาแบบเฝ้าบ้านอะไรแบบเนี้ย
อืม
ไล่ประตู
นะ ร้องไห้นะทุกคน
แม่อยู่เป็นเบียร์
แต่หมาสองตัวนี้มันรักกันนะคลิปหลายๆคลิปก็ยังยัง
อืม
ลูกบิดนะ
ยังอยู่ในในมือถือมิลินอ่ะ
ลูกบิดนะ
อืม ก็เก็บไว้
ปิดไฟ
นี่ก็เดี๋ยวจะไปทำบุญแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะตอนเช้าเดี๋ยวเราให้ดูแล้วกันว่าแม่เอาไปฝังตรงไหนเนาะเพราะเรายังไม่เห็นแบบไม่เห็นอะไรเลยอ่ะคือแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยว่าอยู่ตรงไหนฝังตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย ตอนทีแรกอ่ะตอนที่น้องพลอยอ่ะบอกตัวตอนเช้าเขานึกว่าแบบพูดเล่นนะเขานึกว่าแบบแกล้งอะไรเงี้ย
แต่อันเนี้ยก็คือรู้เผื่อใจไว้แล้วตั้งแต่ออกจากบ้าน มันรู้สึกแบบจะต้องสูญเสียอะไรสักอย่าง
แล้วไก่ไก่ที่บ้านก็ตายด้วย
มันมีความรู้สึก ใช่ มันมีความรู้สึกแบบจะต้องสูญเสียอะไรสักอย่างทำไมแบบเออแม่ล้อมรั้วบ้านนะ อะไรแบบเนี้ย จริงๆอ่ะกลัวเป็นเวกัส อืม
อืมเวกัสชอบวิ่งออกถนนไง
ใช่ เข้าใจว่าเออชาโคตายอาจจะเป็นเพราะรถชนอะไรแบบเนี้ย
อืม
อืม แต่ในความจริงแล้วมันมันโดนกระดูกไก่เงี้ย ทุกคนต้องระวังนะคะ ใครมีหมาน้อยหรือว่าเลี้ยงดูหมาเงี้ยอย่าอย่าเอาให้กินนะ กระดูกอ่ะ
อืม
ถ้าหมามันเลือกได้มันก็ไม่ได้อยากกินกระดูกอ่ะ
คือหมาเจ้าของอ่ะมันเอาอะไรให้กินอ่ะมันก็กินเพราะว่ามันเชื่อใจว่าเราอ่ะจะเอาสิ่งที่ดีที่สุดให้มัน
มันก็กิน ใช่
เวกัสก็คือแบบคือมันรู้นะมันรู้นะที่ร้องไห้มันรู้นะ
โอ้โหมันไปข้างหลัง
ดูดิ
นะก็เหงานะ
เวกัสก็เหงานะคะแม่บอก
คือเวกัสก็เห็นตอนที่ชาโคคือตายแล้วเหมือนกัน
หมากับหมามันก็คุยกันรู้เรื่องอะแบบชาโคเจ็บชาโคมาเคาะประตูอะทุกคน
อืม
หมาชาโคเป็นหมาที่ฉลาดนะเปิดประตูเองได้
เปิดประตู ใช่
ปิดประตูเองได้อยากออกก็แค่ไปตีที่ประตู
อืม
อยากเข้าก็คือแบบมาตีเหมือนกันเหมือนเคาะประตูอะมันฉลาดพอมันแบบหิวมันก็จะมานั่งรอตั้งแต่เช้าอย่างเงี้ยมันก็จะมานั่งรอถ้าสมมติว่ามิลินกลับบ้านมามันก็จะขึ้นรถแบบพอเราเปิดประตูอ่ะก็จะวิ่งขึ้นรถแล้วมาหามันดีใจเพราะว่ามันคิดว่ามิลินอ่ะจะต้องมีขนมมาให้มันทุกครั้งที่เข้าบ้านมาเราจะซื้อขนม ซื้อไก่ซื้อซื้อของกินมาให้อ่ะทุกครั้งที่กลับมาบ้านนะแต่ครั้งนี้เรารู้ว่าเออเนี่ยเดี๋ยวจะแวะซื้อขนมให้ชาโคแล้วก็เวกัสเอากลับบ้านพอเช้าปุ๊บน้องบอยบอกพี่ชาโคตายแล้วนะ เราในใจเราคิดว่าต้องเป็นรถชนแน่ๆ
อืม
แบบแม่ส่งวิดีโอมาให้ไม่ได้อ่านไม่ได้ดูเลยค่ะโทรไปหาก่อนไม่ได้เปิดเพราะไม่กล้าดูพอวางสายแม่ปุ๊บเปิดดูแล้วแบบเห็นมันตายอ่ะทุกคนมันตายตาไม่หลับอ่ะมันไม่ได้อยากตายอ่ะชีวิตมันก็กำลังดีไงเพราะความที่แบบชาโคเป็นหมากินเยอะมากข้าวเป็นชามเอาอะไรให้ก็กินหมด
อืม อืม
ก็เราก็คิดว่าเราเลี้ยงดีที่สุดแล้วอ่ะเออมันก็คงหมดเวรหมดกรรมมันแล้วค่ะ
ดูหน้าเวกัสดิ เวกัสคือหงอยอะ เหงาหงอยมาก
เดี๋ยวตัวนี้ก็จะเลี้ยงให้ดีที่สุดค่ะเวกัสพยายามไม่ให้มันกินอะไรไปเรื่อยอะแล้วชาโคอ่ะเพิ่งฉีดวัคซีนมาแบบประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะ
อืม
เออเสียไปเยอะนะกับชาโคอ่ะก็ให้อ่ะให้ทุกอย่างไม่ได้แบบวัคซีนแค่เข็มเดียวอะไรแบบเนี้ยเราให้ห้าเข็มแบบเป็นพันเราก็ยอมจ่ายให้ชาโคอ่ะ
ดูเวกัสตัว
มันรู้มันรู้
มันก็เศร้านะเนี่ย
มันรู้ มันรู้ว่าเราเศร้า
ทุกคนในบ้านคือเศร้าหมดนะคือพยายามจะไม่ร้องไห้แต่มันมันไม่ไหวใช่ไหม
แบบแบบพอมันคิดถึงชาโคพอพูดถึงชาโค แววตาของมันน่ะมันเป็นหมาที่น่าสงสารนะ
จริงๆเรากลับมาบ้านอ่ะมันจะต้องกระโดด
ใช่
อืม
แล้ววันก่อนก่อนไปลำพูน
อืม
พี่แจงก็ยังบอกว่าจะเล่นชาโคทุกวันเราจะเล่นกับชาโคทุกวันเราจะเล่นฟุตบอลเราจะแย่งฟุตบอลกันอย่างเงี้ย
อืม
เออก็แบบล้อมรั้วไม่ให้แบบมันออกไง
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้ไปดูหลุมเนาะแล้วก็เดี๋ยวมาดูถ้าสมมุติว่าเห็นพวกกล้องวงจรว่าเออชาโคออกจากบ้านเมื่อไหร่กี่โมงอะไรเงี้ยสาเหตุเกิดจากอะไรเดี๋ยวเรามาอัปเดตอีกที
เออเรามาดูว่าสาเหตุการตายจริงๆของชาโคอ่ะมันคืออะไรนะคะ